อะไรขึ้นคะพี่พี่ เอฟ ซี เมื่อล่าสุดเนาะ คนไทยเขาส่งข้อความมาหาออนบอกว่า ออน เดี๋ยวนี้ทางไทยอ่ะเขาจะไม่เอาแรงงานเขมรแล้วนะ เขาจะรับประเทศศรีลังกา นั่นก็คือจะรับแรงงานจากศรีลังกามาทดแทนแรงงานเขมรพวกที่กลับบ้านหลายๆแสนเมื่อไม่กี่วันมานี้ กราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทุกคนค่ะเนาะ มื้อนี้ทุกคนค่ะ อ่า คือออนน่ะกะเป็นคนหนึ่งนะที่ว่าเป็นแรงงานเนาะ แต่กะออนบ่เคยเห็นแบบว่าประเทศใดที่กลับหลายขนาดนี้เนาะ แต่กะมีข่าวๆว่าเหตุผลที่เขากลับบ้านหลาย เพราะว่าทางพุ้นน่ะเขาบอกว่าถ้าบ่กลับบ้านเนาะจะยึดที่ดิน อ่ะ ยึดที่อยู่เฮือนซานบ้านช่อง เขาจะยึด เขาก็ต้องจำใจได้กลับบ้านนั่นเองนะทุกคนค่ะเนาะ เมื่อล่าสุดเนาะ ทางแบบ โอ้โห ออนเห็นเลยว่าแต่ละวันน่ะ วันวันหนึ่งอะ แรงงานกัมพูชากลับบ้านหลักแสน ตอนนี้เริ่มอ่า เริ่มมาหลักหลักหมื่นแล้วเนาะ เพราะว่าเห็นข่าวว่ากลับไปทีแรก ทีแรกว่าอ่ะมีงานทำเนาะ มีงานทำ มีสวัสดิการดี แต่เผลอๆว่าคนกัมพูชาที่เขากลับบ้านจริงๆ เขาบอกว่างานก็ไม่มีทำ จะอดตายกันเลยสิ เขาก็ต้องได้ลักลอบกลับเข้ามาไทยใหม่ เมื่อออนทำคลิปเมื่อล่าสุดนี้ก็คือเมื่อวานนี้เองค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ค่ะเนาะ แต่แต่ว่าเมื่อล่าสุดเนาะ เขาไม่ง้อแรงงานเขมรแล้วจ้าเนาะ ล่าสุดอ่าเขาบอกว่า อันนี้พี่ เอฟ ซี จากคนไทยเนาะ เขาส่งให้ เขาบอกว่า ออน รัฐบาลไทยจะนำเข้าแรงงานจากศรีลังกาเข้ามาทำงานชดเชยแรงงานเขมรนะ โอ้โห ออนว่า ถึงขนาดนี้เลยเหรอ คือ เราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเออตอนนี้ไทยกับกัมพูชาเนาะเออปะทะกัน แล้วก็มีเรื่อง อ่ามีในอันนั้นกัน แล้วพอคราวนี้เขาก็เอออยากให้คนในประเทศเขากลับบ้านเนาะพอกลับกลับถ้าถ้าไม่กลับอ่าเขาจะยึดที่ดอกที่ดินอะไรประมาณนี้ เขาก็ต้องจำใจได้กลับหอบลูกหอบหลานกลับบ้านกลับเมืองอ่าแทนที่จะได้มีงานดี มีงานทำกลับ กลับไปไม่มีอะไรทำนั่นเองค่ะพี่พี เอฟ ซี ค่ะเนาะ และล่าสุดไทยก็แก้ไขปัญหาได้เรียบร้อยแล้วอ่าอ่า ตอนนี้ยังเจรจาอยู่เนาะว่ายังเออจะเอาแรงงาน จากประเทศไหนนั่นก็คือจากศรีลังกานั่นเองเนาะเข้ามาทดแทนแรงงานเขมรโอ้โหบานคราวนี้แรงงานเขมรอยู่ยากแล้วค่ะพี่พี เอฟ ซี ค่ะเนาะอ่านี่เลยค่ะบอกว่าไทยมีแผนนำแรงงานชาวศรีลังกาเข้ามาทดแทนแรงงานชาวกัมพูชาที่หลบหนีความตึงเครียดบริเวณชายแดนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพงษ์ กวินจึง จึงรุ่งเรืองกิจ อ๋อประเมินว่ามีชาวกัมพูชา อ่า สองหมื่น คนอพยพออกไปซึ่งน้อยกว่าที่กัมพูชาอ้างไว้มาก รัฐบาลกำลังจัดการ อ่ากำลังจัดทำแผนการทดแทนแรงงานกัมพูชาที่เดินกลับไปประเทศเนื่องจากความตึงเครียดที่ชายแดนจากศรีลังกา ตามที่กระทรวงแรงงานเปิดเผยเมื่อวานนี้ ในขณะนี้รัฐบาลยังคงดำเนินการคำนวณ แรงงานกัมพูชาที่เดินออกนอกประเทศอีกด้วยเนาะ นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งบริเวณชายแดนนายพงษ์ จึงรุ่งเรืองกิจอ่า เรืองกิจเนาะรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานประเมินการว่า มีแรงงานที่จดทะเบียนแล้วประมาณ สองหมื่น คนที่เดินกลับ ข้าม ชายแดนซึ่งน้อยกว่าที่กรุงพนมเปญอ้างไว้ซึ่งที่อยู่ประมาณ สองแสน คนมาก เพื่อลดการหยุดชะงักของโครงการที่กำลังดำเนินกระทรวงแรงงานกำลังพิจารณาแรงงานจากศรีลังกาเข้ามาอย่างไรก็ตามขบวนการนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นและขึ้นอยู่กับ การลงนามบันทึกความเข้าใจซึ่งขณะอยู่ระหว่างการ การร่าง อ่านายพงษ์กวินกล่าวโอ้ อ่านั่นก็คือเขากำลังเนาะ จะนำแรงงานจาก ศรีลังกาเข้ามาทดแทนแรงงานกัมพูชานั่นเองเนาะซึ่งเราก็เห็นอยู่หลายๆหลายๆคนเนาะที่กำลังจะ กลับบ้านบางบางคนก็ยังกลับบ้านบางคนก็ยังแบบยังไม่ได้กลับอะไรประมาณนี้ และพอคราวนี้เนาะออนคือทราบว่า ตอนนี้แรงงานไทยอะขาดแคลนแรงงานเนาะอ่าพวกที่ว่าทำเกษตรกรเนาะที่เขากำลังขาดแคลนตอนนี้แรงงานลาวก็ เข้ามาเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าไทยเขาต้องการ แรงงานจำนวนมากเนาะและก็ แรงงานเมียนมาเนาะเออเข้ามาทดแทนได้เพราะว่า คือหลักๆเลยเรารู้เลยว่าไทยเขาไม่ได้ผลักดัน แรงงานกัมพูชากลับบ้านเขาเต็มใจกลับเองนั่นเองค่ะพี่พี เอฟ ซี ค่ะเนาะเขาเต็มใจกลับเองคือไม่ได้ไล่ไม่ได้อะไรเลยเขาเต็มใจกลับเองเพราะว่าเขารู้ว่าความขัดแย้งมันตรึงเครียดเนาะและพอคราวนี้อ่ะ คือออนอยากรู้เลยว่าที่คนกลับไปอ่ะเขามีงานทำไหมหรือว่าเขาจะกลับเข้ามาอีกคือถ้าเขากลับเข้ามาอีกก็คง หางานยากหน่อยนะปัจจุบันนี้เนาะจะหางานยากหน่อยเพราะว่า คนที่กลับไปแล้ว แล้วก็จะมีคนเข้ามาทดแทนนั่นก็คือศรีลังกาเนาะแล้วก็ลาวเมียนมาเนาะที่จะเข้ามาแทนและตอนนี้ก็อาจจะ มีอีกหลายชาติมั้งที่จะไทยกำลังดำเนินการเนาะที่จะเออนำเข้าแรงงานอะนำนำนำเข้าแรงงานนั่นเองเนาะก็คือทำ เอ็ม โอ ยู นั่นเองเนาะเราต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ พี เอฟ ซี ค่ะเนาะซึ่งออนก็คนนึงนะที่แบบอุ้ย ขาดแบบไทยขาดแรงงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็เลยอุ้ยถ้างั้นคนลาวก็มีเฮสิอย่างเงี้ยแบบคนลาวเขาก็เริ่มหางานเนาะหางาน อ่าทำ เอ็ม โอ ยู อย่างเงี้ยทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทนั้นบริษัทนี้กับอ่าไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรกรหรือว่ากับอะไรก็แล้วแต่เนาะตอนนี้เขาก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะและก็แรงงานลาวตอนนี้ก็กำลังเริ่มหลั่งไหลเข้ามาไทยก็ยินดีกับแรงงานลาวหลายๆคนของพวกเราด้วยเนาะที่กำลังจะเข้ามาทำงานที่ไทยเนาะแล้วก็แรงงานเมียนมาเนาะเพราะว่า คือถ้ากัมพูชาไม่ทำไม่ต้องห่วงว่าคนไทยในไทยจะขาดแรงงานไหมคือไม่ต้องห่วงค่ะไม่ขาดแน่นอนเพราะว่าหลายๆประเทศเขาต้องการจะมาทำงานที่ไทยอยู่แล้วนั่นเองค่ะคือพูดง่ายคือไทยไม่ง้อจ้าไทยไม่ง้อเขมรจ้าว่าคุณจะ กลับบ้านกลับเมืองให้หมดเขาก็ไม่ง้อเพราะว่าเขามีอีกชนชาติอื่นที่ อยากมาทำงานที่ไทยอีกเยอะแยะเลยค่ะงานนี้เนาะต้องดูกันต่อไปค่ะว่า จากข้อตกลงเนาะจากประเทศศรีลังกาแล้วก็จะมีจากประเทศไหนอีกที่กำลังจะเข้ามาทำงานในไทยนั่นเองเนาะคือพูดง่ายๆคือถ้าใครเดือดร้อนถ้าใครกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นแรงงานลาวแรงงาน เมียนมาที่จะหลั่งไหลกลับบ้านเนาะไทยเขาก็ไม่ง้อเพราะว่ามีแรงงานหลายสัญชาติที่อยาก เข้ามาทำงานที่ไทยนั่นเองค่ะเราก็ต้องดูกันต่อไปค่ะอันนี้คือไม่ได้เข้าข้างใครนะคะคือออนมองเป็นกลางว่าเอ้ย ก็ เหมือนที่เขาพูดนั่นแหละถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำเขาก็หาจากประเทศอื่นเนาะที่จะเข้ามาทำงานในไทยแต่ที่แน่ๆคือเขาอยากได้แรงงานลาวเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะโอเคค่ะเนาะคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ